ที่เข้าไปอยู่ค่ายปักธงชัยทำกันแทนผู้บังคับกองร้อย ซึ่งผบร้อยโดนซุ่มบาดเจ็บนะครับรองผบร้อยก็บาดเจ็บก็เอาผมลงไปแทน
ตอนนั้นอยู่กองร้อยที่เท่าไหร่ครับ
ร้อยเก้าห้าสามครับ
เก้าห้าสาม
เพราะเดิมทีก็อยู่ฐานยิงก็ พายเป้ลงไปอยู่ข้างล่างตอนนั้นกำลังห้าวกำลังหนุ่มกำลังห้าวอยากจะออกอยากจะไป แต่ไปก็อย่างที่ผมเคยคุยฟังว่า คำสั่งยุทธการเนี่ย ผมให้ทุกครั้ง ตัวไหนที่สำคัญสำคัญผมจะให้ทุกครั้ง ข้อหนึ่งสถานการณ์ทั่วไปลูกน้องรู้อยู่แล้วสถานการณ์ทั่วไปแต่วันนี้ข้อสองนี่จะไปซุ่มหรือไปอะไรยังไงผมจะ ชี้แนะสำคัญคือข้อสามการปฏิบัติเมื่อปะทะจะทำยังไง คนนี้จะเข้าอย่างนี้คนนี้จะเข้าอย่างนี้ปืนกดจานจะต้องเอาไปด้วยส่วนตัวผมนี่เคโมนี่ไม่ขาดแบกไปด้วยตลอด first aid แม้แต่เข็มฉีดยาที่เคยเอาให้ดูผมจะติดตัวไปต้องไม่ใช่คอแพทย์นะผม เอาติดตัวไปเพราะว่าในขณะนั้นมันมันไม่มีแพทย์ที่อยู่ด้วยสามารถช่วยตัวเองได้ให้น้ำเกลือฉีดมอร์ฟีนได้ เอาตัวรอดได้ประมาณนั้นค่อยส่งกลับส่วนหลังได้ผมก็ออกทุกครั้งไป